ภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสัง
ท่องได้มั่งไม่ได้มั่งเราก็ขอเข้าไป
จิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ จัตตาริปุริสายุคานิอาถาปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีการณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสา ติ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารทิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะ อาโต ภะคะวะตา ธัมโมสันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก ปานายิโก ปัจจตังเวทิตาโพ วิญญู